สวัสดีครับ ดูดีการเกษตร ตัวนี้ เราจะมาโชว์ ผลงานอีกผลงานหนึ่งของเรานะครับ ก็คือจะเป็นตัวสเปรเยอร์ครับ หรือว่า หัวฉีดพ่นยาพ่นพ่นฮอร์โมนนะครับ ตัวนี้จะมาในระบบออโต้นะครับ หมายถึงว่าจะส่ายเอง แล้วก็จะเดินรถเองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถตั้ง สวิงได้นะครับ ตั้งองศานะครับ เราจะเอาองศา คือพูดง่ายๆร้อยสามร้อยหกสิบองศานะครับ จะเอาฉีดมุมไหนก็ได้ครับ มุมท้ายรถหน้ารถข้างรถก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับความเร็วในการส่ายก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ถังบรรจุอยู่ที่ประมาณร้อยลิตรนะครับ จะส่ายอย่างนี้เลยนะฮะ ชอบแบบชอบแบบ ฝั่งนู้นก็จะตามลมนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้จะต้านลมนะครับ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองบาร์นะครับ แรงดันที่สองบาร์ ตัวนี้ปั๊มจับคู่กับมิซูสิบแรงม้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า จะวิ่งเข้าในร่องมันร่องอ้อยได้สบายนะครับร่องเขาแคบ เดี๋ยว ทีนี้เราจะลองเดินรถนะครับให้รถมันเดินเองแล้วก็สายก็สายเองนะครับ โอเครอเจอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวตั้งระบบใหม่ก่อนนะครับให้รถมันเดิน อ่าตัวสวิงนะครับสวิงซ้ายสวิงขวา ก็ตกราวๆอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด เมตรนะครับ การตกนะครับรัศมีของเขา โอเคนะครับขอบคุณครับ